สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้กะทิพร้อมด้วยทีมงานกำลังเดินทางออกจากถ้ำกองลอเอ้ยบ่แม่นออกจากกองลอวิวเนาะพี่น้องก็คือสิเดินทางกลับสะหวันนะเขตแล้วเนาะ ซึ่ง กะหลังจากที่แบบได้มาพักอยู่ กองลอเป็นเวลาสองคืนเนาะพี่น้องก็รู้สึกแบบ รู้สึกแบบได้ผ่อนคลายรีได้นอนนอนหลับแล้วก็ตื่นสวย
แสดงว่าอยู่เวียงอยู่เวียงยังบ่ได้นอน
ปกตินอนหลับตื่นนอนนานานอนเด็กตื่นสาว <laughs> มาพี่นอนเด็กสินานๆกันอยู่แต่ว่าตื่นสายเนาะ ลุกมาจะไปป่าเป็นเกี่ยมเอียงเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมา พักที่ที่รีสอร์ทของพ่อลุงบุญเลี้ยงเนาะซึ่งเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีทั้งพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นก็ ใจดีสุดๆ <laughs> เพิ่นเอาเล่นให้อ้ายอีกเนาะเล่นกล่อง ราคา
ประมาณประมาณสองพันเหรียญ
ประมาณ สองพัน เหรียญเนาะพ่อลุงเพิ่นเอาให้เพิ่นบ่ได้ใส่เนาะ
ว่ากันยิบ ว่า เจ้าจังได้ก็ขอบใจพ่อลุงเนาะที่ว่ามอบเลนให้ เป็นสิ่งที่มักดนละอยากได้ดนละแต่ว่ามันราคาแพงเกิน <laughs> จังได้ก็ขอบใจ
แล้วก็ แบบ บรรยากาศอบอุ่นเนาะพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะแล้วก็ไปขี่เรือเพิ่นก็จ้างให้เฮาจ่ายให้เฮา ขี่เรือลอดถ้ำกองลอ ถือว่าถ้าแบบ อันแฟนคลับมานี่ทิพย์ก็อยากพามาหมู่นี้เนาะบ่แม่นว่าโปรโมทให้พ่อลุงดอกแต่ว่าบรรยากาศมันได้ดีเนาะแบบ อีหยังก็ มันแบบมันเป็นภูเนาะ
ธรรมศาสตร์
เป็นธรรมศาสตร์แล้วก็ มันมีอีกหลายบอนที่เฮาบ่ทันได้ไปเนาะเพราะว่าเวลาน้อยเนาะพี่น้องคือแบบนี้ อันนี้ก็ บ้านที่ก่อนจะหอดถ้ำกองหล่อนี่ก็คือ มันจะเป็นหมู่บ้านที่แบบดั้งเดิมนะเป็นหมู่บ้านแบบ ชีวิตชีวิตชาวบ้านชาวบ้านนะพี่น้องแบบ ก็สิต่างกับบ้านทิพย์อีก เฮาว่าสิพากันหลอดแต่ว่า เวลาน้อยเนาะพี่น้อง สงสัยต้องได้มาโอกาสหน้าอีก แม่น สิ่งหนึ่งที่ยังบ่เห็นเนาะพี่น้องก็คือ แบบว่าตอนเช้าหันตอนเช้าหันจะมีกระหอกลงมากินข้าวเนาะแต่ว่าเห็นอยู่แต่ว่ามันมาบ่หลายเนาะแต่ว่าแม่ป้าเพิ่นถ่าย คลิปไว้นะมาบักหลายๆโตหนึ่งแล้วก็ แบบ มันจะถ่ายไกลๆได้แต่ว่าอันนี้หัน ทิพย์ได้อยู่บ่ใกล้ๆหนึ่งเนาะแล้วก็มาประมาณตัวหนึ่งสองโต แล้วก็จะมีลิงหน้าแดงบ่แม่น ทะนี่บ่ซะนี่หน้าขาวๆหัวดำๆอะเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ลงมาลงมาประมาณสิบสองโมงหรือว่าประมาณตอนเที่ยงเนาะแต่ว่าตอนเที่ยงอะ <laughs> เขายังอยู่ทำกล้องโลอยู่เมื่อวานนี่บ่เห็นเนาะพี่น้อง ถ้าแบบมาอีกเนาะ สิอยู่จนมันเห็นนั่น ตอนนี้มา กะสิมามาประมาณแม่ป่าเพิ่นบอกว่าสองสามมื้อมาเทื่อนึงเท่านี้ ส่วนกระหองจะลงมาทุกมื้อเนาะแต่ว่าลงมาสายๆแหน่เมื่อวานนี้ผัดสายๆผัดบ่อยู่
ยามเศร้าตรู่แมงผู้จะบินไปไส ตะเวนยังอยู่ห่างไกล ยังบ่เฮืองใสดังใจไม้ปอง เลี้ยวแลมองดอกไม้ใบเขียวเหนียวใจไฟฝันเพ้อลำพันคอยคอง
ตอนนี้เราก็กลับออกมาจากถ้ำกองลอหรือว่ากองลอวิวรีสอร์ทออกมาฮอดทางใหญ่ก็คือเขื่อนไฟฟ้าน้ำเทินหินบูนซึ่งครั้งนี้ก็คือจะมุ่งหน้าไปที่เลี้ยวขวาหรือว่าไปทางออกเส้นหลักซาวถ้าเราเลี้ยวซ้ายออกไปก็คือจะไปถึกภูผาม่านแล้วก็ออกสู่แขวงคำม่วน ก็คือตอนนี้เราได้ออกมาจากถ้ำกองลอแล้วเนาะแล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไปทางหลักซาวซึ่งมีระยะทางก็คือห้าสิบสี่กิโลเมตรนับจากนี้แล้วก็ตอนนี้ก็คือเก้าโมงเก้านาที ตอนนี้นะพี่น้องหลังจากแบบขี่รถมาได้หน่อยนึงเนาะ <laughs> ผู้ก็เริ่มอื้อขึ้นผู้แล้วก็พอดีเฮาแวะที่ จุดชมวิวจุดชมวิวบอนจุดชมวิวแท้ๆแม่นเฮากายมันแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็จะมาอีกจุดหนึ่งซึ่งก็สามารถแนมเบิ่งวิวได้คือกันเนาะพี่น้องตอนนี้
ไหลไปแล้วมันเห็นเบื้องนั่นเด้
อันนี้หลังจากแบบเฮาออกมาจากถ้ำกองลอเนาะพี่น้องแล้วก็ขึ้นมาทางหลักซาวนี่แล้วก็จะมีบ่อนชมวิวจังซี่ พี่เนาะ วิวทิวทัศน์สามารถแนมเห็น หมู่บ้านได้แต่ว่าถ้าเรา ยืนอยู่จุดทำอิฐที่เรากายมาเมื่อกี้นะจะเห็นดีกว่านี้เนาะพี่น้อง
ยังอยู่ห่างไกล ยังบ่เฮืองใสดังใจไม้ปอง เลี้ยวแลมองดอกไม้ใบ
วันนี้ก็เดินทางต่อพี่น้อง
เหนียวใจไฟฝันเพ้อลำพันคอยคอง หอมดอกไม้กลิ่นโหยลงมา
ตอนนี้ก็อะไร
ตะเวนยังมัวอย่ามัวเอียงอาย
เออมันชีวิตนะ
ขวัญใจคอยคะนึงนำเสน่ห์เคยลำจะมาหรือใด จะมาหรือใดจะมาหรือใด
คือทางซ้ายนี่ส่วนหลายมันจะเป็นทางโค้งเนาะพี่น้องส่วนถ้าทิพย์ขับมาเองนี่ก็น่าจะบ่ฮอดเป้าหมายในมื้อเดียวแน่นอน อย่างน้อยก็ต้องนอนหม้องหั้นหม้องนี้ตลอดทางแหละทิพย์ว่าถ้ามาเอง
เหมือนว่าดังเป็นบุญและวาสนา ที่สวยนำซักพาถึงเมืองปากเซ พบน้องนางนารี งามแท้มีเสน่ห์ ดังจิตใจ
ขี่กายคืออาชีพของพวกเรา ขี่กายทุกทางที่ไป ตอนนี้เราสิแวะวังน้ำเย็นเนาะพี่น้อง เห็นแบบหมู่ส่งมา ภาพงามขนาด เลยจะไปเบิ่งเนาะแหล่งท่องเที่ยววังน้ำเย็น
เบิ่งป้ายเบิ่งป้าย
เมืองคำเกิด
ไกลบ่ยังไฟ
พี่เปิ้นได้ ปลาค่ำปลานาวา
เบาๆเบาๆทาง
แท่นี้วะ
แม่นสามกิโล
ยินดีต้อนรับสู่บ่อน้ำเย็น
นี่ข้างหน้านี่ก่อน
แมน โอ้ นี่พี่น้องบอนเขาจะไป พี่น้องโอ้ มีอันนั้นเลยมีอันขี่อันนั้นพอ เข้ามาในนี้
ส่ำไหน เพื่ออดสองดวงใจ ได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบานในอุทยานของชีวี เจ้าเป็นกุลสตรีที่งามวิไล เหมือน
คือเขาเขามาในเนาะพี่น้องก็สิเห็นแบบวิถีชีวิตชาวบ้านแหน่แล้วก็เด็กน้อยหาปลาเมื่อกี้นี้ถ่ายบ่ทันเนาะ
ปากเซ พบน้องนางนารี งามแท้มีเสน่ห์ ดังจิตใจน้ำเส
ตอนนี้เฮามาฮอดวังน้ำเย็นแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่า บ่แน่ใจว่าเพิ่นเปิดอยู่หรือว่าปิดเนาะ บ่อนคาตีอยู่นี่แต่ว่า บ่เห็นคนอยู่ นี่ขอแนะนำสำหรับเข้า ลิ้นวังน้ำเย็นเนาะพี่น้อง บีบแก้แล้วแต่ว่าเพิ่น บ่ได้อันนั้นเนาะพี่น้อง จะลองเข้าไปหาคน
จะถนอมขวัญใจ บ่ให้เปลี่ยนสี ขอวอนฟ้า หยาดฝนสุ่มสำใน เพื่อวัดสองดวงใจ ได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบานในอุทยานของชีวิตเจ้าเป็นกุลสตรีที่งามวิไล ขอวอนฟ้า หยาดฝนสุ่มสำใน เพื่อวัดสองดวงใจ ได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบานในอุทยานของชีวิตเจ้าเป็นกุลสตรีที่งามวิไล
น่าจะยังมีอีกบอนไปอยู่นี่เนาะ น้ำใสเย็น แต่นี่ก็คือ ป่าได้นี่มีป่าเนี่ยนะ ป่าแต่คนบ่อยู่ แล้วก็ถ่ายรูปให้เขาเนี่ย เออบางนึงก็น่าจะงามมันเห็นเซยต้นไม้เนาะ
วิดีโอ วิดีโอ
พี่น้องป้า พุ่นน่ะป้า งามแท้งามหว่าเนาะ วังน้ำเย็น
บ่เคยจะคิดว่าน้องนั้นจะเปลี่ยนใจ แม้นไกลแสนไกล อ้ายยังส่งใจไปหา สม่ำเสมอ จดหมายส่งข่าวฝากมา ทุกสัปดาห์ยังโทรศัพท์ถึงกัน บ่เคยจะคิด
บ่มีคนอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำหันงามงาม ถ้าแบบเพิ่นเปิดปกตินี่คือสิแบบคนมาหลายเนาะงามอีหลีงามแบบสีเขียวมรกตมรกต คือกับน้ำอยู่ที่ตาดกวางซี่แล้วก็น้ำที่อยู่ที่ไสก็เฮาไปมื้อก่อน
วังเวียง
ถ้ำปูคำเนาะ แบบเดียวกันเลยพี่น้องเที่ยวมรกตเนาะถ้าแบบสมมุติว่าด่านเปิดเนาะพี่น้องมาเที่ยวไสนี่ก็ถือว่ายังมีอีกหลากหลายท่องเที่ยวบ่อนท่องเที่ยวหลายแห่งที่แบบเป็นทรายนี่มาเนาะก็ถือว่าทางเส้นนี้มานี่ก็ เป็นตามาเนาะพี่น้อง ก็ เชิญชวนให้พี่น้องมาเนาะสมมุติว่าด่านเปิดก็ลองมาเที่ยวทางพี่เบิ่งเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะสำหรับพี่น้องที่มีความคิดเห็นก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอเนาะแล้วที่จะเข้ามาอ่านเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดี